มือมานะครับเป็นโซ่ ผมจะต้องรัดให้แน่นเพราะผมชอบแกล้งมายากลให้เขาทำอะไรไม่ได้อย่างที่เขาคิด แน่นมาก
เอาอย่างนั้นเลยครับสัญญา
ผมเอาจนเนื้อปิ้นอ่ะ
ที่จะไม่ออกกันนะครับเนี่ย
ไม่คือถ้าหวังจะมารูดออกเนี่ยผมไม่ให้รูดออก
ครับ
อันที่สองนะครับ คุณฟิลิปอย่าโกรธผมนะ แน่นมากนะครับ ให้สังเกต
เห็นเลยนะครับว่าโอ้โห
ให้ แน่นอนผมไม่รู้คุณจะทำไงนี่คือเครื่องพันธนาการนะครับใส่กุญแจมือ
ครับ
ต่อจากนั้น
เอาละครับ เอาละครับ
คุณฟิลิปขึ้นไปนะครับเพื่อจะลงไปที่กล่อง กุญแจมือยังอยู่ในมือเขานะครับ
กุญแจก็ยังอยู่แน่นหนานะครับ
ขออนุญาตตามไป ดูคุณฟิลิปนะครับว่าทำอะไรต่อ คุณฟิลิปลงไปยืนในกล่อง เอาถุงกระสอบผ้าสีดำ ขึ้นมาคลุมตัวนะครับกุญแจมือยังอยู่นะครับ แล้ว ยุบตัวเองลงไปในถุงผ้าเชือกให้ผมมัดใช่ไหมครับนี่เชือกนะครับไม่ใช่ดึงไม่ขาดนะครับ
เช็คดูดีๆคุณสัญญาเชือกมายากลเนี่ย ไว้ใจไม่ได้
แน่นอน ผมมัดเลยนะครับเพื่อความแข็งแรงของการมัด
เอาเลย คุณฟิลิปยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่นะ
อยู่ครับอยู่ครับ อ้าวยังได้ยินเสียงนะครับ
ผมมัด ชั้นที่หนึ่งนะครับ ผมเป็นลูกเสือสำรองมาก่อนเงื่อนพิรอดหนึ่งชั้น เงื่อนพิรอด
คุณฟิลิปยังอยู่นะครับอยู่ครับยังอยู่ครับ
สองชั้น ผมเอาเงื่อนพิรอด สามชั้นครับเรียบร้อยครับ คุณฟิลิปลงไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่ต้นเซ็นสัญญาถึงตรงนี้กล้องไม่มีตัดเลยนะครับยังเห็นอยู่
เมื่อเริ่มปิดกล่องนะครับมีเวลา1นาที15วินาทีที่เขาจะหนีออกมาจากกล่องไม่อย่างนั้นรถ10ล้อจะวิ่งเข้ามาทับแน่นอน ปิดนะครับ1 2 3ภาพจะไม่ทิ้งไปจากกล่องใบนี้นะครับเขาต้องอยู่ในกล่องใบนี้ ข้างล่างของกล่องเป็นพื้นโล่ง ไม่มีทางที่เราจะเจาะพื้น
โอ้โห ซีเมนต์ลงไปได้
คอนกรีตของซีคอนสแควร์นะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับ ระหว่างนั้นนะครับคุณฟิลิปก็ต้องพยายามหนีออกจากพันธนาการนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ทุกคนนะครับนอกจากถุงผ้าแล้วนะครับก็จะมีเชือก ที่เอามามัดรอบๆกล่อง
โอ้นี่ผมตื่นเต้นมากนะครับเนี่ยกลัวเขาออกมาไม่ทันนะครับผมก็กลัว <laughs> นี่ผมพยายามจ้องดู
1 นาทีครึ่งนะครับระหว่างที่เต้นไปนี้ก็กินเวลาไปประมาณสัก ผมว่าสักประมาณ10วิ20วิแล้วนะครับ
นี่ผมจ้องดูฐานล่างตลอดว่าจะมีอะไรต่อออกมาหรือเปล่านะครับ
ถ้าหากนาทีครึ่ง นาที 15ไม่ออกมา10ล้อมาแน่นอนนะครับ
ครับ
เวลาครับเวลาครับยังไม่ออกมานะครับ
โอ้โห นี่ผมพยายามดูฐานล่างอยู่นะครับว่าจะออกมาตอนไหนแล้วครับ
คือเป็นกล่องที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับมีฐานที่โปร่งนะครับ เวลาครับ เวลาหมดแล้วครับคุณฟิลิปไม่ออกมาครับ
รถจะมาแล้วนะครับ
รถมาแน่นอนแล้วครับ
รถมาแล้วครับ
คุณฟิลิปไม่ออกมาครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่ออกมานะครับ
แค่ไว้เห็นเลยนะครับว่าไม่มีการตัดต่อตรงไหนนะครับ
ถ้าเขาออกมาไม่ทันรถวิ่งมาแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ออกมาคุณฟิลิป
เอา
ไม่ออกมาครับ
คุณฟิลิป เร็วๆดูที่หนู
เฮ้ยไม่อยู่ ไม่อยู่ในกล่อง เขาไม่อยู่ในกล่องนะ ไม่มีครับคุณหมอไม่ต้องทำงานเลยครับ
เมื่อกี้ฐานล่างก็ไม่ขึ้นมาขนาดนี้นะ คุณครับ
คุณ หน้าคุณมาก
อ้าว
คุณ เฮ้ย
เดี๋ยว
มากับรถพยาบาลยังไงวะ